สวัสดีครับสวัสดีครับแร่เข้ามาแร่เข้ามาแร่เข้ามา วันนี้อีผมจะมาโชว์หนังลุงให้แลกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางหน้าจอทั้งไร วันนี้หนังรุ่งเรามาแล้ว หนังรุ่งเรามา มอบความสุขความโอ้โมเมนต์วะ เรา หนังลุงมาแล้วหนังลุงมาแล้ว ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาได้เลยครับ เชิญครับเชิญ วันนี้เรามีหนังร้อยให้ท่านได้รับชมกันครับในวันนี้ปีว่าวทั้งหลายแลเล่เข้ามาครับเล่เข้ามา โตพาล่องพอร่องของเราฮะ หนูรูบี้หนูรูบี้หนูรูบี้ยกมือรายงานตัวเนี่ยหนูรูบี้หนูรูบี้เอ้ย หนูรูบี้สวัสดีท่านที่รัก วันนี้ชักเป็นไข้ไอกอกแก๊ก ตาแว่งแว่งแข้งขาพางอกแงก ซาจอกแจกเพราะไอไรกะไม่รู้ มูกกะไม่ได้กินลิ้นไม่ลด นึกหลั่นทดทวีจี้จังหู ลองเปิดแลในเป่าเศร้าแล้วกู แค่เปิดตูกักตัวชั่วไม่ได้ตัง ลูบี้ลูบี้ ลูบี้ชูมือขึ้นสูงสูงหน่อยลูก วันนี้ เราจะพาทุกท่าน มารับชม หนังตะลุง ในเรื่องเงาะป่าและก็เจ้าลูบี้ เงาะป่าที่อยู่ในท่าอะไรในวันนี้ เขาออกมาจากใต้ท้องทะเลลึก เงาะป่าเขาเด้าหนึ่งทีน้องเงาะป่าเงาะป่า ลูบี้ลูบี้ลูบี้เด้ากับหนึ่งทีลูบี้ เขาสองคน คือเพื่อนรักสนิทกันมาจากปากใต้ วันนี้เขาเข้ามาหางานทำที่กรุงเทพ ขับรถมา จากภูเก็ต ผ่านละนอง ผ่านสงขลาเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร เขาได้พบกับสาวโคโยตี้ สาวโคโยตี้ทักทาย ลูบี้ว่าพี่จ๋า รับหนูไปด้วยไหมจ๊ะ พันหน้า พี่รูบี้รับหนูไปด้วยไหม ลูบี้ตอบว่า ไม่เอา ทันใดนั้นเอง เงาะป่าเลยบอกรูบี้ไป ถ้าเจ้าไม่เอา ข้าจะเอามันแล้วนะ ทันใดนั้นเอง เงาะป่าโชว์ skill เอวให้รูบี้ดู ด้วยความที่รูบี้สงสัยในเอวของเงาะป่า
รีบเดินรีบเดินนี่มันจะไม่ทันงานเขาดิ
เอารีบอยู่รีบอยู่
ไม่รู้ว่าคนเขานั่งเต็มเลย เอ้า
เอ้าสวัสดีพี่บ้าวมาแต่ไสเด้อ
นี่มึงมาจากไหนนี่
มาจากไหนไร
เอ้า
นี่หนังตะลุงนี่หนังตะลุง
หนังตะลุงไง
มึงมาจากไหนนี่
ของผมก็เป็นหนังตะลุงนะพี่บ้าว
เอา
น้องซื้อบัตรเขามาแล้ววันนี้
เดี๋ยว อยากได้กระแสดิ เดี๋ยวนี่
หนังตะลุงของเรานี่มาห้ามาเนี่ย
พวกเจ้ามาจากไหนนี่ พวกเจ้ามาจากไหน นี่คือหนังตะลุงนี่ร้านของพวกผม
นี่ก็ร้านของพวกผมที่เอามาตั้ง เอา
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
มันใช่นะ
ออกมานี่ออกมานี่ก่อน
ออกมาออกมานี่
ก่อน
ออกมา
นี่มันหนังตะลุงยังไงนี่เอากูออกทางบุรีรัมย์วะ
มันเป็นหนังตะลุงของผมนะครับพี่
นี่มันหนังตะลุงยังไง
เอ้ย
เอานี่พี่บ่าวผมก็มาแสดงหนังตะลุงอยู่นี่
แต่มันเป็นลานผมนี่มันเป็นลานไหนเห็นผมใส่หมวกไหมเนี่ย โอ้
ลานอะไรผมมากับพี่บ่าวมาแสดงหนังตะลุงให้พี่น้องได้ดูนี่
นี่คือหนังตะลุงผมนี่
นี่ของจริง
ไม่ใช่นี่ตะลุงตัวจริงเลยนี่ไอ้นุ้ยไอ้โม่งอะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยเห็นไหม
เออ
นี่
สภาพนี้มันไม่ใช่หนังตะลุง
มันเป็นหนังตะลุงนะครับพี่
หนังตะลุงผมมาเป็นคณะนี่คนพระผมนี่ก็เป็นตัวแสดงนี่ กว่าจะ
คุณไม่รู้เรื่องแล้วคุณไม่รู้เรื่องแล้ว
หนังตะลุงในผม มีหลายอย่างโอ้ย
หนังคุ้ยไหมนี่แม่
เออ
บอก
หนังตะลุงนี่ผมมีหลายอย่างเนี่ย
หนังตะลุงคุณมีหลายอย่าง
ครับ
หนังผมก็มีหลายอย่างคือกันครับ
ผมไปมีพอผมไปมีเมียอยู่ ขอนแก่น
อ้าวคนอีสานนี่
คนอีสานนี่ครับ
โอ้ ผมคนใต้ตะขนาดนี้เลย
ผมมีคนใต้นี่
ใต้ไหนอ่ะ
ของผมก็เฮ็ดหนังได้หลายอย่างอะไร เอ้ย
มีนัดมุก
นี่ ผมเฮ็ดนี่หนังตะลุงมันเป็นลานของผมซุ้มเจ้าเป็นไผ่เนี่ยผมไปหาหนังตะลุงมาเนี่ยชาวบ้านเขากำลังสิลังเขามาเบิ่งหนังตะลุงผม
ทั้ง หนังตะรุ่งของผมกับเฮ็ดใดคือกันครับ
เฮ็ดยังไงเนี่ย
หนังตะลุงนี่เป็นของปักใต้แม่นบ่ครับ
ครับ
ข้าวนี่หนังตะลุงของผม มีปักใต้ปนกับอีสานครับ
เฮ้ย มันแบบไหนครับปักใต้ปนกับอีสานนี่
อ๋อยังไงล่ะ
เขาเต้นได้นะครับเขาเต้นนี่ไม่ได้เต้นท่าธรรมดาเลยครับ
เต้น นี่ยังครับ
เต้นกับแก่ก็ได้ครับ
เอ้ากับแกบกับแกบ
เอาพี่เบา
เอ้า เขาเต้นนี่ยังได้ครับ
เต้นกับแกบก็ได้ครับ
กับแก้วนี่ภาคอีสานนะครับเขาเป็นคนไต่เขาก็จะเต้นได้
โอ้มันเป็นเบสิกครับเขาเฮ็ดได้ไรเนี่ยครับ
ผมมาเสียผมมาเสียครับผมมาเสีย
โซ่ให้เขาเบิ่งทิดเงาะ
ผมไม่เชื่อ
อัดกับแก้วน้ำโป่งล่างกันบ่
ไปพี่เบา
เอาไว้แม่เอาไว้แม่เอาไว้แม่อันนั้น
เอาพี่เบา
อ๋อ พี่บ้าเบี้ยวเอาไว้ก่อนปลื้อ
ครับผม
อ๋อ
โอ้ music
music กับแกบให้เขาแน่เด้อ
หนีแม่ชาวบ้านก็ได้
ไทยบ้านปากเนื้อนี่
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อนี่ไม่เชื่อนี่ เฮ้ย
นี
เฮ้ยเฮ้ย
่
เฮ้ย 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 อย่าไปอย่าไป
หมดยังหมดยังเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้เขาไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย มันกลับแก็บไปดี
เป็นไงพี่เบ้า
โอ
สุดยอ้ดพี่บ้าผม
เป็นไงพี่เบ้า
ผมก็ทำได้
ไหนคุณลองทำดู
สุดยอดสุดยอด
ผมก็ทำได้เหมือนกัน นี่
เอ้าน้องบ้าคนที่ไหนนะ
น้องเบ้านี่คนสุราษฎร์
คนสุราษฎร์ผมคนสู้เหมือนกันเลย
สุราษฎร์
สุรินทร์โอ้ยมึงช่องเลย เอาเนี่ยคนสุราษฎร์นี่เต้นได้เหมือนกันนี่เอา music เลย
คนนคร
คนนคร
พ่อสุราษฎร์แม่นคร
นครศรีเนี่ย
นครนายก กับแก้บได้เหมือนกัน
อ่ะ เอา music มาเลยครับผม
เฮ้ยเฮ้ย พอ แต่ยังไงก็แล้วแต่ความสามารถ ของหนังตะลุงคุณมันก็ยังไม่เท่ากับพวกผม
แต่พี่เบ้าอาจจะไม่รู้ว่าเขามี
เปลี่ยนจากพี่บ่าวได้ไหม
เป็นไง
เป็นที่รักได้ไหม
โอ้ย พี่เบ้ามันเป็นปักใต้ปักเตะ
อ๋อ ความสามารถยังไม่ถึงครับอันนี้มันเป็นร้านผมไม่สามารถที่จะให้พวกคุณเล่นได้
โอ้
ผมมีอีกหนึ่งความสามารถ
แรงตายดิ
แรงไม่เป็น
แรงไปเลย
มันไปออกทางบุรีรัมย์สุรินทร์สิ โอ้อะแร
แรงตายแรงตาย
น
โอ้ยไม่ใช่คำแม่
แต่ของร้านผมมีอีกหนึ่งความสามารถครับผม
มีอีกแล้วครับ
ครับผม
มีคืออะไรครับ อย่าบอกนะว่าเขามาเต้นและแสดงท่าทาง ของภาคอีสานได้อีก
basic ครับเรื่องนี้
basic กันเหรอครับ
ได้แบบเป๊ะเดะเดะเลย
เหรอครับ
เดี๋ยวผมจะให้เขาโชว์ให้ดู
โชว์อะไรครับ
โจเต้นวันนั้นคือผมพาเขาไปดูศึกษาดูงานครับกับวงของพี่เอาของลำไยไหทองคำครับ
โอ้ลำไยไหทองคำ
ใช่
อย่าบอกนะเฮ้ย
ไม่รู้อะไรกับแดนเซอร์แต่ได้ท่าแดนเซอร์ของเขามา
ดูอย่าบอกนะว่าเขา
เบิ่งซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยัง
อย่าบอกนะว่าเขา อย่าบอกนะ
อะไรบอกอะไร
อย่าบอกนะว่าเขาได้กับแดนเซอร์
คุณลองดู skill เขาก่อนไหมล่ะ
เหรอ
เอา
มีอยู่เหรอครับ
มีสิ
อ้าว
เอาพี่เบ้า
พี่เบ้า
ถ้ามีความสามารถ ผ่านเนี่ยผมให้เล่นเลยให้ร้านคุณไปเลย
อ่ะพี่เบ้าพร้อมหรือยัง
แล้วหางเครื่องลำไยเหรอครับ
ใช่แบบเดียวกันเลยครับ
อ๋อ
เป็นสไตล์อีสานนี่
ใช่
โอ้ยนิ่งนิ่งเอาช่วย
สไตล์อีสานสไตล์อีสานน้อย
มันไม่เห็น แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
ยังครับ ยังครับพี่เบ้าเนี่ย
ยังเห็นไหม
แค่นี้เหรอ
มาแล้ว
แดนเซอร์ลำไยเขาไม่เต้นแบบนี้ครับ
โอ้นี่ โรลแดนเซอร์ โอ้แดนเซอร์
แค่นี้เหรอครับ
นี่
เป็นไงครับพี่เบ้า
พี่เบา
แต่ผมเห็นแดนเซอร์ลำไยเขามีแบบนี้ด้วยนะ
โอ้ เอวไม่ค่อยดีแล้ว
เมื่อย
หนังตะลุงผมแก่แล้วครับ แก่แล้ว
ฮะ
หนังตะลุงผมเฒ่าแล้วเห็นไหมครับเต้นร้ายไปได้
เดี๋ยวเอาตรงนะ
ครับ
แก่แล้ว
นี่มึงอยู่แขวงไหนของเมือง ใต้เนี่ย
ผมเป็นคนภูเก็ตนี่
ผมเป็นคนภูเก็ต
เนี่ย
เฮ้ย ผมพัง
พังอะไร
พังงานี่
ครับ อ้าว ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าน้อยกับบ่ได้ติดบ่ได้หยัง ข้าน้อยจะให้ซุ่มเจ้านี่แหละ แสดงให้เต็มที่เลย
เอาคนอีสานเป็นคนพังงากูแรงอีสานทำไมล่ะ
ผมคนพังงา
พังงาก็แรงตายนี่
เอาแรงตายแรงตายเอาแรงตาย
แรงตายแรงตายเลย
อันนั้นเวลาต่อจากนี้เด้อ คอยเสียเจ้าเล่นแสดงให้เต็มที่เลย
ห่วยมันตายตรงไหนนี่
แม่ผมเป็นคนสุ
โอ้สุราษฎร์เนี่ย
ใช่
พี่คนนี้ผมนี่คนชุ่มเลยนี่คนนี้ชุ่ม
ชุม
ผมนี่คนชุ่มมา
ชุมพรนะ
ชุมแพ
ผมเป็นคนคอน
อดกดคอนซี่ธรรมรัฐเนี่ย
ใช่
เนี่ย
กุ้งผมคนกุ้ง
ออกกรุงเทพเนี่ย
กรุงศรีอยุธยา
อ่ะ เอา ถ้าเป็นเช่นนี้โอ้ยกูก็บอกว่าคือเนาะ เราขอโทษพี่น้องทางใต้ด้วยนะครับผมพวกเราอาจจะพูดไม่เป๊ะเนาะ ขอโทษพี่น้องทางใต้ด้วยกันแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราอยากทำให้ทุกคนหัวเราะ
ครับผม
อ่ะถ้าพวกคุณเป็นอย่างนี้จริง กับแก้บคุณนี่สุดยอดมากผมชอบ ผมยกร้านให้คุณเลย
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่เบ้า
สบายใจสบายใจ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
ผมยกร้านให้คุณเลยนี่ไอ้ตัวนี้มันเหมือนกับแก้มคุณมากเลยเนี่ย
มันเหมือนขนมต้มมากเลยคุณรู้ไหม
อ่ะผมมอบให้กับพวกคุณเลยเอาร้านผมไป
ขอบคุณครับ
โอ้
แล้ว โอ้เนาะ
ขอบคุณคณะผมนี่ยังมีอีกความสามารถหนึ่ง
ครับ
คือผมกับพี่บ้าวนี่สามารถเต้นนางตะลุงได้แต่ผมยังพักได้อยากลองไหมอยากลองเล่นไหม
อ๋อภาค อ๋อได้เอาสักแป๊บหนึ่ง
แบบพักได้ ฮะ พักสักแบบนึง
ครับ
ได้เลยได้เลยนี่เอ๊ะเดี๋ยว
ได้ครับพี่เบ้า
พี่ไปซ่อนเขา ด้วยเล่นด้วยเขาด้วยนะ
อ๋อให้ไปซ่อนเขานี่
รีบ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 พักอื่นเขารออยู่
รอ
แคบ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 
แคบแคบแคบ
แคบแคบไปว่าอะไร
รีบรีบ
อ๋อ
เลยวะใช่ไหม แมนยูแมนยู
อ๋อ พี่ไปสอนเขาหน่อยนะ
อ๋อได้นี่
มันจะไปยากยังนี่ มันไม่ได้ยากอะไรเลยมานี่
นี่เดี๋ยวผมจะปังให้ดู
พักนี้พักด้วยได้ไหม
ได้แต่เดี๋ยวผมก่อนนะ เดี๋ยวผมก่อนนะ นี่
มาแล้วทางกาบขวา
ไม่ใช่
เอาแล้วฮะ
เดี๋ยว สวัสดีพี่น้องปากใต้นะครับผมวันนี้มากันอยู่นั่งโมงนะครับนั่งโมงเลย นะครับผมเดี๋ยว
จูบกันแน่นอนนะฮะจูบกันแน่นอนนะฮะ
อย่านะครับไฟแดงขึ้นที่สังเวียนนะครับเหมือนมวยทะเลมากเลย
เอาเด้าแล้วฮะเด้าแล้วฮะ
ไม่ใช่นะครับพี่น้องแรงท้ายแรงท้ายพี่เป้า
แรงตายเอา
อันนี้ก็ไอ้ฟังนุ้ยฟังเบ้านะครับ กำลังจะ พากันไปดอวันนี้กระซิบข้างหู พี่บอกหนูเบาๆรักของเรา รักของเรามันก็ทำท่าตามที่เตรียมไว้ดิวะ นุ้ยนุ้ยนุ้ย นุ้ย คนไหนเป็นนุ้ยเป็นบ้าดิ อันนี้เอาพี่บ้าพี่บ้ายกมือดิพี่บ้า เอานุ้ยนุ้ยใครเป็นนุ้ย เนี่ย เอาพี่บ้าก่อนพี่บ้ายกมือขึ้นเอาพี่บ้าเอาพี่บ้าพี่บ้าคนไหน เอาพี่บ้าคนไหน เอาพี่บ้า เอานุ้ยนุ้ยทีนี้นุ้ยยกมือขึ้นนี่โอเคพี่บ้ากำลังจะบอกกับนุ้ยกระซิบข้างหู พี่บอกหนูเบาๆรักของเราไม่เลวไม่ไหล ข้อกอด ยอดนางตลอดไป ชีวิตนี้บอกรักพี่รักเธอ มือกำลังลวงเข้าไปตรงนั้นไม่ใช่ พี่บ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเอาผมเอาตามก่อนมาก่อนรักแก้วตาสัก500ชาติ ก็เป็นทานกับนวลนางเสมอ เฝ้าพี่ลมพี่เฝ้าชมแต่เธอ ขอดมตูดหน่อยนะ
มาแล้ว พี่เบาพี่เบาทำไรอยู่ ทำไร ก็นั่งรอเธอนี่แหละ อย่าทำแบบนี้พี่เบาอย่าจกอย่าจกไม่เอาเดี๋ยวขอเดานิดนึงขอเดานิดนึงเอาเดาโอ้โหเย่ เย่
โอ้
พี่เบามันเซียวมันเซียวอย่าทำพี่เบาอย่าจูบสไลด์คอทำไมพี่เบาโอ้
เดี๋ยวห้อมเลยนึง โอ้โห
พี่เบาขอจากบ้านเนี่ยโอ้ พี่เบาอย่าทำ
อย่าทำอย่างนั้น
อย่าโอ้ยเอาไปแล้ว พี่เบา โอ้โห โอ้โห
จบยัง
โอ้โห ขอได้อยู่นี่
ฮะ
ขอช้า
ไปไหนไปไหน จบยังจบยัง อ้าว อ้าวผี นั่งจบแล้วครับ นั่งจบแล้วมานอนทับกันทำไม ฮัลโหล จบแล้ว จบแล้วใครมานั่งกินบัวตรงนี้ เอา พี่ว่าเป็นไง ได้แสดงนั่งตะลุงให้พี่น้องได้ชม
ครับก็ดีใจครับ
มึงคนที่ไหนวะ
ภาคใต้ภาคใต้ภาคใต้มา
ภาคใต้
ก็ดีใจมากครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยแต่เดี๋ยว มึงไม่มีในบทนะ
อันนี้ผักเนื้อเพิ่งไปมอบห้องให้เด็กน้อย
ครับ
วิ่งลงมาปากใต้
ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะครับผมแล้วก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยในสิ่งไหนที่พวกเราอาจจะพูดไม่ถูกนะครับพี่น้องชาว ภาคใต้นะครับแต่ว่า พวกเราตั้งใจรับมากที่แรกอาจจะแข็งไปนิดหน่อยแต่ว่า ก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมก็จากพวกเรานะครับจากใจพวกเราเลยชาวภาคใต้นะครับ ครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
โอเค
เอ้า ป้าต้องอยู่ใส่เลย
จาก
อ่ะขอบคุณครับบ๊ายบาย
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ